และตอนนี้นะคะจะให้อาจารย์สวมวิญญาณกลับเป็นไกด์อีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์นะคะเป็นไกด์พาเราชม นครเมกกะซาอุดิอาระเบียและการที่ไปแสวงบุญเราจะเริ่มจากอะไรดีคะอาจารย์ให้เราจะทำความเข้าใจกับเขา
คือเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนเลย นะประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย ประเทศซาอุดิถ้าจะดูกันในแผนที่เนี่ยจะเป็นประเทศอาหรับที่ใหญ่ที่สุดมีพื้นที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็นี่คือ นะ ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยคือกษัตริย์อับดุลลอฮ์บินอับดุลอาซิซอัลซาอุดคนนี้นะครับ
อืม
คือกษัตริย์อับดุลลอฮ์เนี่ยมาหลังจากกษัตริย์คอลิด
อื
กษัตริย์คอลิดคือกษัตริย์คนที่เปิดประตูที่เราไปทำ
ม อ๋อค่ะ
นะ
อ๋อ
แล้วประเทศซาอุดีเนี่ยครับ ก็จะมีสิ่งสำคัญอยู่สอง สองอย่าง
ค่ะ
ของมัสยิดเขาเรียกอัลฮารอมัยนิชรีฟัย คือสองมัสยิดคือมัสยิดที่ท่านนบีที่ท่านศาสดาถูกฝังอยู่ที่นี่
อ๋อ
กับมัสยิดฮารอมคืออันนี้ที่มีกาบาเนี่ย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 
นี่ใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่เขาเรียกมัสยิดฮารอม
อ๋อ มัสยิดฮารอมซึ่งมีกาบะอยู่ตรงนี้ที่อาจารย์ไปทำประตูนี่แหละอ่า
อ่า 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 อันนี้แหละอันนี้
อ่าอันนี้ใกล้ๆ close up เข้าไปนิดนึงนะคะ
อ่า อ่า ทีนี้ การที่ เราจะเดินทางจากเยดดา เข้าไปมักกะเนี่ยใช้ ประมาณ เกือบเกือบแปดสิบกิโล ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ว่า คนที่เป็นมุสลิมเข้าไปได้ แต่คนที่ไม่ใช่มุสลิมต้องอยู่แค่นี้
อ๋อ
เข้าไปไปคนที่คนที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ยไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะ
ค่ะ
เขาเขาจะกันไว้ว่าสำหรับคนมุสลิมเท่านั้นที่จะเข้าไป ยังมัสยิดฮารอมนี้ได้
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วอ๋อ
อืม อันนี้มัสยิดฮารอมปัจจุบันนะครับ ซึ่ง เขาทำหอ หอนาฬิกาก็ถือว่าหอของเขานี่สูงที่สุดในโลก
อืม
คนก็เวลาถ่ายรูปก็จะเอาหอนาฬิกาซึ่งเมื่อก่อนนี่เราจะถ่ายรูปก็จะเอาวิหารกาบาเป็นตัวเป็นจุดโฟกัสใหญ่
จริงๆต้องเป็นจุดโฟกัสเพราะสำคัญที่สุด
เออใช่แต่ตอนนี้คนก็มาอันนี้ไป
ค่ะ
นะ อันนี้ก็คือนะมัสยิดฮารอมที่มีกาบาอยู่อันนี้มัสยิดของท่านนบี แต่มีสองมัสยิดเนี่ยที่ดังที่สุดของเขาเลย
แล้วเวลาเขาไปแสวงบุญเนี่ยเขาไปที่นั่นก็ไปได้ไหมคะหรือว่าต้องไปที่นี่
แสวงบุญเนี่ยเวลาประกอบพิธีฮัจญ์ต้องมาให้ครบตรงนี้ก่อน
อ๋อ
พอครบแล้วก็สุดท้ายก็ไปเยี่ยมท่านศาสดาที่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้อีกห้าวันสิบวันก็แล้วแต่
อ๋อไปเยี่ยม อืม
นะแต่ถ้าไม่ไปก็ถือว่าการทำฮัจญ์นั้นใช้ได้แล้ว
อ๋อโอเคเข้าใจฉะนั้นอันนี้คือสำคัญที่สุดไฮไลท์เลยอยู่ตรงนี้
อืม ใช่ คือตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้
ค่ะอาจารย์
อันนี้คือกุญแจประตูกาบะ กุญแจเนี่ยที่ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าท่านเชคตอฮาไซบี้เป็นคนถือกุญแจเนี่ย
ค่ะ
กุญแจอันนี้คือกุญแจที่ใช้กับประตูบานก่อน แล้วมาประตูบานใหม่ก็ใช้กุญแจแบบเดียวกันแต่ทำใหม่แต่รูปลักษณะจะเป็นอย่างนี้ดอกกุญแจยาวมาก
โอ้ยาวเป็นเท่าแขนเลย
อืม โอเค
อันนี้มันไม่ได้ไขทั่วไปเนาะเป็นกุญแจแบบพิเศษเลยอื
เขาเฉพาะเฉพาะเข้าไปทำพิเศษนะ
มพูดถือกุญแจ
อืมคนคนที่ถือกุญแจเดี๋ยวจะบอกให้นี่คือมัสยิดฮารอมอันนี้คือ
ค่ะ
หินดำเขาเรียกหินดำ นะหินดำเนี่ยเขาเขียนว่าเนี่ย the black stone หินดำก็คือว่า จุดที่เราจะเริ่ม ตะวาฟเนี่ยเวลาที่จะเริ่มเวียนวิหารกาบาเนี่ยจะต้องเริ่มจากตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีรูปตรงนั้นให้ดูเริ่มจากตรงนี้ฉะนั้นหินดำเนี่ยคือเป็นหินที่ฝังอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเราไม่ได้ไปกราบหินแต่เราบอกว่าท่านศาสดาบอกว่า ถ้าเข้ามาก็ได้รูปได้ ไปสัมผัสก็จะมีมีมีเป็นความเป็นสิริมงคล
หินดำนี้มีประวัติความเป็นมายังไงถึงต้องตรงนี้คะอาจารย์
หินดำเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ หินเนี่ยมันมาจากสวรรค์ นะเดิมมันจะเป็นสีนม
ค่ะ
แต่ด้วยความที่สกปรกของคน ของมนุษย์เนี่ยไปลูบไปคำไปจูบอะไรก็กลายเป็นสีดำ
อืม
จึงกลายเป็นเรียกว่าหินดำ
ค่ะ
อันนี้ขอบเนี่ยขอบนี่เป็นเป็นเงินนะเนี่ย
อ่าค่ะ
นี่เป็นเงิน อันนี้ตอนที่ผมอยู่ผมก็ไปซ่อมอยู่ประจำเพราะว่าหินเนี่ยมันจะลอยออกมามันจะปูดออกมา
เหมือนกร่อนนะเหรอคะอาจารย์
มันก็ไม่ใช่ก่อนมันมันก็มันจะลูบคำลูบคำไปจนกระทั่งมันจะหลุดมา
อื
ต้องใช้ชันหรือใช้กาวเนี่ยติดนี่ใหม่
ม อืมค่ะอาจารย์
อันนี้ เป็นผ้าคลุมนี่คือผ้าคลุมเนี่ย ผ้าคลุมประตูไบตุลลอฮ์เนี่ยเรียกอันนี้เรียกว่าไบตุลลอฮ์นะทั้งหมดเนี่ย อันนี้เป็นผ้าคลุมเนี่ยมีอักษรลายอายะกุรอานเป็นกุรอานทั้งหมด ส่วนตรงที่เป็นลายทองเนี่ยเขาก็จะตัดไปให้กับบรรดาพวก ประธานาธิบดีไปให้กับพวกกษัตริย์ใครที่มาเนี่ยเขาก็จะให้ ส่วน คนธรรมดาอย่างผมผมก็ได้อันนี้มาก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ
อ่าคือคืออันนี้คือกะบะ
อ่าครับ
แล้วต้องมีผ้าคลุมกะบะอีกรอบก็คืออันนี้
อ่า นี่คือนี่ ผ้าดำนี่ก็คืออันนี้
ซึ่งกระบะขนาดใหญ่มากแล้วผ้าต้องคลุมทั้งหมดคือเขาเขาถือว่าเป็นธรรมเนียมในในช่วงประเพณีหรือว่า
อ่า แม่ เอ่อคือผ้าคลุมเนี่ยนะสมัยก่อนเลยทำในตุรกี
ยังไงบ้างคะอาจารย์
แล้วก็หลังจากนั้นมาทำในอียิปต์นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีโรงงานทำผ้า เฉพาะผ้าเนี้ย ปีหนึ่งหนึ่งผืน
อ๋อเป็น
แล้วก็เมื่อวันอย่างกับปีนี้วันศุกร์ที่แล้วเนี่ย คนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์จะออกไปยังทุ่งเขาเรียกทุ่งอาราฟะห์ วันที่ทุกคนออกไปเนี่ยทางนี้ก็ทางลูกหลานกษัตริย์ ก็จะเรียกว่าล้างกาบะโดยที่เอาผ้าขาวเนี่ยชุบลงไปในน้ำ น้ำดอกกุหลาบ นะมันจะหอมแล้วก็ให้ลูกหลานมาเช็ดทั้งนอกทั้งในพอ
อ๋อ
ล้างเสร็จเรียบร้อยก็เอาผ้านี้คลุม
อ่า
ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งและปีหนึ่งผิดได้หนึ่งผืน
อื
นี่นี่เขาเรียกว่าผ้าคลุมประตูเขาเรียกภาษาอาหรับเรียกกิสวะ
ม อื
ผ้าคลุมประตู
มค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนี่ประตูคือตรงนี้คือหินดำคือตรงนี้หนู
อ่า ค่ะ
เวลาที่เวลาเราจะตะวาฟเนี่ยจะเวียนรอบกาบันเนี่ยจะเริ่มจากนี่ วนมานี่อ่าหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบเจ็ดรอบตรงมาจบตรงนี้
อืม
เริ่มจากตรงนี้แล้วมาจบตรงนี้
ค่ะอ๋อ
อืม นี่เห็นไหมเนี่ย นี่อันนี้เป็นรางทอง
คืออะไรคะ
ที่ผมบอกเมื่อกี้บอกว่า เอ่อ ตรงนี้ใช่ไหม
มีประตูสองอัน
เอ่อประตูสองบานเวลาเข้าไปเนี่ยแล้วมีประตูอีกบานหนึ่ง
ค่ะ
นะที่จะขึ้นไปบนนี้ นะผมเนี่ยได้ขึ้น ข้างหมายความว่าประตูเนี่ยทำจริงๆแล้วสองบานกับอีกหนึ่งบานข้างในอันนั้นเป็นบานเดี่ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนข้างบนนี่ผมก็ขึ้นมาแล้ว นะขึ้นมาแล้วแล้วตรงนี้ก็คือรางน้ำเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลลงนี่
อ๋อ ค่ะ
อืม
ซึ่งคนทั่วไปไม่สามารถเข้าไปได้ขึ้นไปไม่ได้
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่เขาบอกว่าประตูสำคัญ ในชั้นล่างของ มัสยิดฮารอมเนี่ย
ค่ะ
มีทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าประตูนี่คือมัสยิดฮารอมนี่
มัสยิดฮารอมอื
นี่มัสยิดฮารอมเนี่ยนี่วิหารกาบาก็อยู่ตรงกลาง
ม อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อ
อืม อืม
มีประตูล้อมรอบอยู่ข้างใน
ในภายในมัสยิดฮารอมเนี่ย มันมีอะไรอะไรที่ ไม่เหมือนที่อื่นนะอย่างเช่น
อืม
มีห้องน้ำทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน ห้อง นะภาชนะที่บรรจุน้ำได้ สองหมื่นห้าพัน ชิ้น แล้วก็มีตู้ลำโพงเนี่ย หกพัน ตู้
อืม
เสียงนี่จะชัดหมดเลยเรา
เพราะว่าคนไปแสวงบุญปีหนึ่งนี่ประมาณกี่คน
สามล้าน
สามล้าน
สามล้านสี่ล้านอันนี้คือตรงที่คุมประตู เนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
ตรงนี้เขาเรียกกิสวากิสวาว่าผ้าคลุมวิหารกาบะแต่ตรงที่ผ้าคลุมเฉพาะประตูเนี่ยเขาเรียกว่าสตาร์หรอสตาร์เราแปลว่าม่าน
ค่ะม่าน
อ่านี่คนไทยทำนะแกะจากสลักแกะไม้จากจากไม้นั่นเนี่ยแกะสลักไม้นั่นเนี่ยอ่า
อืม อืม
นะ
นี่จะเห็นเป็นนูนๆขึ้นมานี่คือคนไทยทำ
อืมอืม
ผ้าม่านเขาเรียกผ้าม่าน
อ่า นี่คือ นี่คือประตูที่ทำ
ค่ะ
นะนี่คือกุญแจที่เห็นเมื่อกี้ นะใช้ทองทั้งหมดสองร้อยแปดสิบกิโล
อ๋อ คือประตูนี้ต้องหนักมากเพราะไม้ก็หนักอยู่แล้วแล้วแถมทองคำอีกสองร้อยแปดสิบกิโลกรัมนะคะ
นะทองก็หนักอีก นี่คนนี้จำได้ไหมในใครเนี่ยรู้ใช่ไหม
เอ๊ะหล่อๆใครนะ <laughs> อาจารย์นั่นเอง
เนี่ยอันนี้ก็เนี่ยเวลาที่ทำเนี่ย วัดชาเขาเรียกวัดชาแปลว่าโรงงานเล็กๆที่ทำเนี่ยเวลาทำเนี่ยบรรดากษัตริย์เนี่ยเจ้าฟ้าชายฟาหัดตอนนั้นยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ก็มาเยี่ยม นะรัฐมนตรีเอากอฟก็มาเยี่ยมรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็มาเยี่ยมมาดูกันหมดละนะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยนี่คือช่างทอช่างไม้ ที่ชื่ออิซากาสุรงนะช่างไม้ที่ทำเรื่องของไม้ แบบบ้านทรงไทยเนี่ยเขาเก่งก็ทั้งหมดเนี่ยสามคนเนี่ยก็เสียชีวิตหมดแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้ชื่ออาลีอาลีมุนซับเป็นคนที่ช่างเป็นช่างทองตอนนี้ก็ตายแล้วนี่ก็ตายแล้ว
อืม
นะนี่ ตอนนี้กำลังทำทอง นี่ตอนนี้กำลัง ในประตูบานเดียวที่อยู่ข้างในนี่ประตูบานเดียวเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ย นี่คนนี้ท่านเชคอาห์มัดอิบรอฮิมบดุลคนที่มาเจอผมที่ว่าเจอโดยบังเอิญเนี่ยคนนี้
อ๋อที่ลิฟต์อืม
แต่แต่ตอนนี้เขาแก่เนี่ยผมไปเยี่ยมเขาครั้งสุดท้ายนี่ลูกชายเขา
ค่ะ
นี่คนนี้คนนี้เนี่ยชื่ออับดุลอาซิซชัยบีเป็นคนที่ถือกุญแจประตู
อ๋อ
คนที่ถือสมัยที่ผมทำเนี่ยชื่อเชคตอฮาชัยบี
ค่ะ
เชคตอฮาตายก็คนนี้ถือแทน
สืบทอดต่อ
อับดุลอาซิซชัยบี
ค่ะ
ภาษา กุรอานที่เขียนอยู่ในประตูเนี่ย เขาเรียกว่าคัดคัดแปลว่าถ้าภาษาทั่วไปก็เรียกว่าคัดลายมือ คัดตอดแปลว่าคนที่เขียนคัดลายมือคนนี้
อืม
เขาไม่ให้คนอื่นเขียนเลยทั้งหมดเนี่ย
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่อาจารย์อยากจะให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าที่มาที่ไปของซาอุดีอาระเบียเป็นยังไง เวลาไปแสวงบุญเป็นยังไงนะคะ
อืมอยากให้ดูตรงนี้หน่อยเนี่ย
ยังไม่จบเลยอาจารย์เอามา
เออหน่อยนะ
<laughs> ต่อเลยค่ะ
คือหมายความว่ารายชื่อของ รายชื่อคณะผู้ทำประตูกาบ้าน
โหอันนี้แบบ แสดงอาจารย์ทำไมต้องเขียนด้วยอ่ะแค่เล่าก็พอไหมหรือยังไงทำไมคนทำไมต้องเขียนชื่อเขาด้วยอะคะ
เพราะว่าคนอื่นจะได้รู้ไง
เออ
เพราะว่า เพราะว่าพอคนพวกนี้ทั้งหมดหกคนนี่ถือว่าเป็นคนที่มีได้รับเกียรติสูงสุดที่ไปทำงานใหญ่ครั้งนี้ผมก็เลยต้อง เขียนว่าคณะช่างไม้คือใครคณะช่างทองคือใคร
ค่ะ
เออ
ทีมไทยแลนด์ถ้าปัจจุบันนี้เขาบอกนี่คือทีมไทยแลนด์ที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ทีมไทยแลนด์เออ เออผู้นำทีมก็คือต้องมีชื่อผมอับดุลลอฮ์นางนาวา
ค่ะแล้วก็คณะช่างไม้
เออ
คณะช่างทองนะคะ
ช่างทอง
และวันนี้ก็ถือว่าเราได้เปิดโลกอีกโลกหนึ่งนะคะทั้งตัวปุ้ยแล้วก็คุณผู้ชมเองวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลากันไปก่อนนะคะสำหรับ Smile Thailand สวัสดีค่ะ